ข้างหลังผมนี่สิเป็นข้าวโพดหมักครับ เกิดจากการหมักแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ ถ้าเกิดจากการหมักแล้วนะครับ สีสิเป็นแบบนี้แหละครับ หอมนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะครับ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ กะอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ ก็สิเป็นข้าวโพดหมักล่ะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเนาะครับ ข้าวโพดที่หมักแล้วเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับ เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่งครับ เนี่ยแหละครับ ข้าวโพดหมักเนาะครับเนาะ นะครับ ข้าวโพดหมักเนาะครับ เขาหมักใส่บ่อไว้เนาะครับ หมักใส่บ่อไว้นะครับ บ่อก็สูงเนาะครับเนาะ ความสูงของบ่อก็อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ 5 เมตรนะครับ 5 เมตรนะครับ ประมาณ 5 เมตรเนาะครับเนาะ นะครับ ความกว้างก็ประมาณ 200 เมตรนี่แหละครับ โอ้ย ความยาวนะครับ ความยาวประมาณ 200 เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณ 10 เมตรนะครับเนาะ 10 เมตร 12 เมตรนี่แหละ ประมาณนี้แหละครับ ผมก็บ่ได้วัดเบิ่ง กะเอาเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาสิหมักเนาะครับ ถ้าเฮาสิหมักเนาะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่พี่น้องอยู่ทางบ้านเนาะครับ อยู่ทางเมืองไทยเนาะครับ พี่น้องที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายสิหมักเนาะครับเนาะ เฮาก็สามารถประยุกต์ได้ครับ เฮ็ดบ่อน้อยๆก็ได้ครับ เฮ็ดบ่อเป็นบ่อแบบนี้แหละครับ เป็นคือจั่งบ่อเลี้ยงปลาเนาะครับเนาะ เอาจั่งซี้ซะ หรือถ้าอยากประหยัดเนาะครับ ถ้าอยากประหยัดก็คือ ถ้าอยากประหยัดก็คือ ขุดเป็นบ่อดินก็ได้ครับ ขุดเป็นบ่อดินส่ำบ่อเลี้ยงปลา พอเฮาขุดได้นี่แหละครับ นะครับ บ่ต้องขุดเลิก บ่ต้องขุดกว้างเนาะครับเนาะ เอาที่แค่เฮาว่าเฮาสิหมักส่ำใดนะครับ เฮาขุดเรื่อยๆเนาะครับ ขุดเป็นบ่อดินนะครับเนาะ ขุดเป็นบ่อดินนะครับ ก็เอาผ้ายางเนาะครับ เอาผ้าดำแบบนี้แหละครับ เอาพลาสติกสีดำแบบนี้เนาะครับ ไปฮองเฮ็ดคล้ายๆ คือจั่งเฮาเฮ็ดอันคอกใส่ไก่นี่แหละครับ ที่เพิ่นเอาผ้ายางดำมาลงไปปูเนาะครับ แบบนั้นเลยเนาะครับ แบบนั้นเลยเนาะครับเนาะ แล้วก็เฮาก็มีหญ้าเนาะครับ มีหญ้าเนเปียหรือว่ามีข้าวโพดเนาะครับ เฮาก็สับ สับแล้วเฮาก็หมักเลยนะครับ สับแล้วเอามาลงบ่อเลยครับ วิธีการหมักมันบ่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากเนาะครับ เฮาแค่เอาต้นข้าวโพดเนาะครับ เฮาแค่เอาต้นข้าวโพดนะครับ มาสับ สับแล้วก็ไปโยนลงบ่อเลยครับ บ่ยุ่งยากครับ บ่ยุ่งยากนะครับ วิธีการหมักเนาะครับเนาะ สับ เฮามี หญ้าเนเปียหรือว่าข้าวโพดหมัก ข้าวโพด ต้นข้าวโพด ต้นหญ้าเนาะครับ ต้นหญ้าเนเปียเนาะครับ เฮาก็เอาไปบดเนาะครับ เอาไปสับมันล่ะครับ เว้าง่ายๆ ให้มันหยาบๆ บ่ต้องมุ่นบ่ต้องหยังเนาะครับ มันออกมาสภาพแบบใดก็คือหมักแบบนั้นเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาสับแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาลงบ่อที่เฮาขุดไว้ หรือว่าบ่อที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะครับ หรือว่าซั่นใส่ภาชนะก็ได้เนาะครับ กระสอบก็ได้เนาะครับ กระสอบที่มีพลาสติกอยู่ข้างในนำเนาะครับเนาะ แล้วก็หรือว่าสิหมักใส่ถังก็ได้ครับ ถังสีน้ำเงินที่เพิ่นซื้อ แต่มันก็สิเปลืองงบแน่เนาะครับ หรือว่าเฮามีอุปกรณ์อย่างเช่นเนาะครับ โอ่งมังกรเนาะครับ โอ่งมังกรหรือว่าโอ่งแดงใหญ่ โอ่งขาวใหญ่ก็ได้เนาะครับ เฮาสามารถเอาลงหมักได้เลยนะครับ แล้วก็เหยียบเนาะครับ เหยียบให้มันแน่นๆ เนาะครับ นะครับ บ่ต้องใส่หยังเด้อครับเด้อ วิธีการหมักเนาะครับ เขาสิเกิดกระบวนการหมักของเขาเองเนาะครับ เขาสิเกิดการกระบวนการหมักของเขาเองเนาะครับ มันสิหมักหมมอยู่ในหั้นล่ะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 20 มื้อหรือว่าเดือนหนึ่งเนาะครับ แล้วก็มาจับเบิ่ง มาพิคลำเบิ่งเนาะครับ ถ้ามันเย็นเนาะครับ เย็น เย็นซ่วยๆ แล้วครับ เย็นว่าแม่นใส่น้ำแข็งนี่ ก็คือสามารถงัวกินได้เนาะครับ งัวกินได้ล่ะครับ 20 มื้อขึ้นไปเนาะครับ เฮามาเปิดแล้วก็จกเบิ่งเนาะครับ เพราะว่าอาทิตย์แรกหรือว่า 2 อาทิตย์แรกนี่มันสิฮ้อนเนาะครับ มันสิเกิดการกระบวนการหมักของเขาล่ะครับ พอผ่านไป 2 อาทิตย์ เข้าอาทิตย์ที่ 3 อุณหภูมิเขาก็สิลดลงเนาะครับ ก็สิเกิดการเป็นหญ้าหมักแบบสมบูรณ์แบบเนาะครับเนาะ หอม งัวกินเนาะครับ เวลาเอาไปให้งัวกินนะครับเนาะ เฮาสามารถเอาไปผสมกับฮำ สามารถเอาไปผสมกับอาหารเม็ดเนาะครับ อัตราส่วนก็บ่ต้องหลายเนาะครับ กะหญ้าหมักสามส่วนนะครับ จั่งซี้นะครับ สามส่วนครึ่งนะ แล้วก็ฮำจักหน่อย จักกำมือหรือสองกำมือ หรือว่าอาหารเม็ดจักกำมือหนึ่ง หรือว่าถ้วยน้อยหนึ่ง ถ้วยแบ่งนะครับ ใส่ แล้วก็ถ้ามีเฟียง มีหยังก็เอาผสมใส่นำกันนำเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้เป็นการยากเนาะครับ วิธีหมักเนาะครับ นี่ก็เป็นบ่อหมักใหญ่ล่ะครับนี่นะครับ อยู่เมืองนอกเนาะครับเนาะ เป็นบ่อหมักใหญ่ เห็นบ่ครับ มันอยู่ข้างหลังผมนี่สิเป็นกำแพงคือบ่อนะครับ เขากินมาแล้วเนาะครับ เขาเอาผสม เอารถมาปั่นเอาเนาะครับเนาะ นะครับ เอารถมาปั่นเอาเนี่ยครับ ความสูงนะครับ เห็นบ่ครับ ความสูงก็สูงบักคักแล้วครับนี่นะครับ เนี่ยครับ เป็นข้าวโพดเนาะครับ ตัวนี้เป็นข้าวโพดเนาะครับ ที่ปลูกเนาะครับ เป็นข้าวโพดปลูกแล้วเขาก็ใส่รถปั่นเนาะครับ รถเกี่ยวล่ะครับ รถสับในโตเนาะครับ เอาใส่รถ 10 ล้อมาเทเนาะครับ แล้วก็ใส่รถขึ้นเหยียบเนาะครับ ใส่รถไถขึ้นเหยียบ อัดอัดเนาะครับ ให้มันแน่นเนาะครับ เห็นบ่ครับนี่ ความหนาแน่นของเขาเนาะครับ ความหนาแน่นของเขาเป็นชั้นเป็นตับเป็นตับเลยครับ นี่เห็นบ่ เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ครับ ความหนาแน่นนะครับ เพื่อว่าบ่ให้อากาศเข้าเนาะครับ เพื่อว่าบ่ให้อากาศเข้า แล้วก็สามารถ สามารถเก็บไว้ได้โดนนะครับ เก็บไว้ได้ข้ามปีเลยครับ เก็บไว้ได้ข้ามปีเนาะครับ หลังจากหมักแล้วเนาะครับเนาะ หลังผ่านจากเดือนหนึ่งไปแล้วก็สามารถเอาให้งัวกินได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะครับเนาะ บ่มีการเสีย บ่มีการเฮ็ดให้งัวบ่สบายหรือว่าเบื่อได้เนาะครับเนาะ นั่นล่ะครับ ก็ขอฝากไว้เนาะครับเนาะ พี่น้องที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะ กะวิธีการหมักหญ้าหรือว่าหมักข้าวโพดกะได้บอกไปแล้วเนาะครับ มานำเสนอเนาะครับเนาะ หรือว่าเฮาสิมีวัตถุดิบอื่นมาหมักก็ได้เนาะครับเนาะ กะขบวนการหมักบ่ต้องใส่หยังนะครับ แค่เอามาถมไว้หรือว่ามาใส่กระสอบมัดปากไว้ หรือว่าเอามาใส่ถังอัดแน่นไว้เนาะครับเนาะ ถึงเวลาก็เอาให้งัวกินได้เลยเนาะครับ ครบกำหนดการหมักเนาะครับ 20 มื้อขึ้นไป หรือว่า 30 มื้อเป็นอย่างต่ำเนาะครับ นั่นล่ะครับ ก็โอเคเนาะครับเนาะ หวังว่าพี่น้องคนเลี้ยงงัวเนาะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทั้งหลายเนาะครับ ที่อยู่ทางเมืองไทยเนาะครับ พี่น้องเกษตรกรเนาะ คงสิได้ประโยชน์ในคลิปนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็สามารถหมักเฟียงสดเนาะครับ ฟางสดหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ นี่ ให้เฮาฟ้าวไปเอามา มาถมไว้เลยครับ เฮาขุดหลุมเนาะครับ ขุดหลุมเลิกประมาณ 2 เมตร หรือว่าเมตรหนึ่งนี่ แล้วแต่เฮาสิขุดเนาะครับ ความยาวความกว้างแล้วแต่เฮาสิกำหนดเอาเนาะครับ เอามาถม มาถมไว้เลยครับ ถมแล้วก็เอาพลาสติกเนาะครับ พลาสติก นี่แหละครับ ขุดแล้วเอาพลาสติกสีดำแบบนี้เนาะครับ พลาสติกสีดำแบบนี้เอามาฮอง เอามาปูฮองไว้เนาะครับ เอามาปูฮองพื้น ฮองพื้นไว้แล้วก็ให้มันขึ้นมาข้างกำแพงนำเนาะครับเนาะ แล้วก็สามารถเอาลงเหยียบย่ำถมลงไปเลยเนาะครับ แล้วก็ถ้ามันเต็มบ่อแล้วก็เอาผ้าพลาสติกคลุมไว้ แล้วก็เอาดินถมไว้เนาะครับ ถึงเวลาแล้วก็จกให้งัวกินได้เนาะครับ นี่คือการหมักโดยธรรมชาติเนาะครับ เกิดประโยชน์สูงสุด กะโปรตีนกะเพิ่มขึ้นนำเนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมกลับเมืองไทยนะครับ สิไปเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนำเนาะครับเนาะ วิธีการหมักฟางข้าวก็ได้เนาะครับเนาะ กะโอเคครับ กะสุดท้ายนี้เนาะครับ กะสิได้จากลาเนาะครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆ นะครับเด้อ คิดหยังอยู่ทำหยังอยู่ก็ได้เนาะครับเนาะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างครับ แล้วก็ผมขอเอาธรรมนำทางนะครับเด้อ ดลจิตดลใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะครับ คิดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ เด้อครับเด้อ สิ่งดีๆ มันก็สิเกิดขึ้นกับตัวของเฮาเองล่ะครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ